อืม เป้าหมายคือหาแหล่งแร่ธาตุนะแหล่งแร่แร่แร่ เก็บอันนี้ไปด้วยนะ อืม สโลไลท์แต่เป็นมนุษย์แรงงาน ไม่ดิเราเรียกว่าบุกเบิกธรรมชาติ เดินป่าหาของใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดา มีจระเข้ด้วย มันเป็นจระเข้ทะเลไงเนี่ย ฟาร์มครับฟาร์ม ฟาร์มหมดแรง ถูก แม่ตรงนี้มีแร่ อ๋อตรงนี้แม่ ตรงนี้แหละ โอเคเดี๋ยวค่อยมาขุดใหม่ อืม บ้าเอ้ยมันไม่มีแรง ว่าแต่มันไม่เจ็บแล้วล่ะ โดน damage ไม่ใช่ละ หมดแรงหมดแรง ทุ่มเพื่อแร่เดินไปเรื่อย อื เนี่ยน่าจะเสร็จแล้ว ว่าแต่อยู่ไหนวะ เฮ้ย เห็นเต็นท์ละ โอเค โอเค อืม น่าจะเดินเท้าเปล่าใช่ไหมเนี่ย โอ้ใส่ได้เคลียร์ก่อน เอ้า ป้าแกหาย พิสูจน์เดือดโอ้ไม่ใช่แค่สอนวิธีครับรังไม้เธอกันเธอจะต้องใช้สูตรสำหรับทำประมูลด้วยตอนนี้เกาะกิมเลอร์ทำถ้าว่าจะกลับมาเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยที่ดีอีกครั้งเพราะเคยเป็นที่อยู่อาศัยที่ดี แล้วก็เรื่องอาคารถาวร ถามว่าเราควร ต้องทำไงอ่ะ อืม อ๋อ ใช้เงินฟาดเขานี่เอง โอเค โอเค ลังไม้ตะปู รับเควสจอนแล้วทำให้สำเร็จ เอ่อ